Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสที่ 18 กรกฎาคมครับ ก่อนที่ยูไนเต็ดจะเดินทางสู่ปรีซีซั่นนัดที่ 2 เจอเรนเจอร์นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่ปีศาจแดงได้นักเตะ คนที่ 2 ในตลาดรอบนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเลนี่โยโรกองหลังจากลิวสุดท้ายเป็นดิวโยโรที่มาก่อนดิวที่หลายคนคาดไว้อย่างเดลิกนะครับเดี๋ยวมาเจาะดิวของกองหลังรายนี้กันว่าเป็น มาอย่างไรที่ทำให้ยูไนเต็ดได้มาแล้วก็กลายเป็นดิวแซงทางโค้งเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ครับ Here we go จากฟาบริซิโอโรมาโน่เรียบร้อยรวมถึงข่าวต่างๆภายในทีมแล้วก็ดิวที่ 3 ด้วยนะครับที่หลังจากนี้น่าจะมีแน่นอนตามการคาดการณ์ของสื่อและก็นักวิเคราะห์หลายคนวันนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับอาการปวดหลังนะครับ อาการกำเริบขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็ยังขยับตัวมากไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้อาจจะนั่ง เหลี่ยมที่อัดเสียงเนี่ยตรงไมค์อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยครับถ้าใครเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาเจาะบทสัมภาษณ์ของโจชัวเซิร์กเซ่กันก่อนครับกองหน้าคนใหม่ของยูไนเต็ดที่เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันก่อนครับล่าสุดมีบทสัมภาษณ์ต่างๆออกมาแต่เราจะเจาะไปประเด็นที่น่าสนใจเพราะนั้นเพื่อไม่ให้กินเวลาวิดีโอนี้นานเกินไปนะครับ เซิร์กเซ่เนี่ยบอกว่าคนที่มีส่วนกับ การย้ายทีมของเขาก็มีหลายคนครับหนึ่งในนั้นก็คือ 2 นักเตะจากปีศาจแดงในอดีตดาร์ลี่บรินและก็เมมฟิส เดปายครับ เขาบอกว่า 2 คนนี้มีความสุขที่เขาย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆในสโมสรเนี่ยให้ตัวเขาฟังมากมายครับพร้อมทั้งอวยพรให้โชคดีในอนาคต สำหรับโจชัวเซิร์กเซ่เนี่ยเป็นนักเตะที่หลายๆคนคาดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะเป็นดีลแรกนะครับแต่ ไม่คิดว่าปีศาจแดงจะปิดมาได้ราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าราคาประเมินในตลาดอยู่ที่55ล้านยูโรครับยูไนเต็ดปิดมาได้แค่ 42.5 ล้านยูโร อีกคนหนึ่งที่มีส่วนเหมือนกันนอกเหนือจากเทนฮากก็คือรุดฟานนิสรอยครับเซิร์กเซ่เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขายังเป็นเด็กเนี่ย ก็ได้ติดตามดูเกมของทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยได้ดูรุดฟานนิสรอยลงเล่นครับ แล้วก็เป็นหนึ่งนักเตะที่เขากับเพื่อนๆเนี่ยชอบ แกล้งเล่นให้เหมือนกับรุดนะครับในอดีต ตอนนั้นรุดก็ยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกทั้งเป็นไอดอลของนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนครับเซิร์กเซ่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ ตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์หลายคนอยู่แล้ว กับคำถามที่ว่าทำไม เซิร์กเซ่เนี่ยกล้าออกจากโบโลญญาทั้งที่จะเล่นแชมเปี้ยนลีกปีหน้า แล้วมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดครับที่ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกต้องไปเล่นยูโรปาลีก เซิร์กเซ่บอกว่านี่มันบอกอะไรได้มากมายเลยครับผมรู้สึกมั่นใจมากๆและรู้สึกดีกับการย้ายทีมครั้งนี้ ไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากอะไรเลยผมมั่นใจกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซิร์กเซ่เผยถึงฮีโร่ของเขาหรือว่าไอดอลที่ติดตามเอาเป็นแบบอย่างก็คือโรนัลดินโญ่นะครับซลาตันอิบราฮิโมวิชก็เช่นเดียวกัน ส่วนงานอดิเรกแล้วก็สิ่งที่ชอบทำในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากการเล่นฟุตบอลนะครับหรือว่าดูฟุตบอลเนี่ยก็ชอบดูบาสเกตบอลครับใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆครอบครัว และก็สุนัขตัวโปรด เซิร์กเซ่พูดถึงการปรับตัวในสโมสรไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงครับเขาบอกว่าการมีคนเนเธอร์แลนด์หลายคนทั้งทีมโค้ชส่วนต่างๆเนี่ยจะช่วยให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผมเป็นคนปรับตัวค่อนข้างง่ายแต่มันก็ดีเหมือนกันที่มีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่สโมสรเรื่องสไตล์การเล่นของตัวเองเนี่ยเซิร์กเซ่บอกว่าผมเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นครับหรือไอเดียต่างๆ เล่นกับบอลได้ดีแล้วก็คาดเดาจังหวะต่างๆได้ยากนะครับนั่นแสดงถึงตัวตนที่แท้จริงของผมเซิร์กเซ่เล่าให้ฟังต่อไปว่าเทนฮากเนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามาที่นี่ครับเป็นเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และยากที่จะปฏิเสธช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาชีวิตเหมือนรถไฟเหาะตีลังกามากครับแล้วก็ดีใจที่สุดท้ายมาลงเอยด้วยดีได้มาอยู่กับทีมมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ มันอาจจะเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับแล้วก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทำความรู้จักกับทุกคนในทีม มาดูเบื้องหลังการปิดดีลเลนี่โยโรที่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวคาดว่าจะมีการประกาศทางการหรือ Official ในช่วงหลังจากนี้เร็วสุดก็น่าจะเป็นวันนี้ช่วงค่ำดึกๆหรือไม่ก็อีกสัก 2-3 วันฟอร์เรนเปเตอร์เบิร์กเนี่ยให้ข้อมูลว่า ยูไนเต็ดเนี่ยได้รับการแจ้งแล้วว่าโยโรตัดสินใจย้ายร่วมทัพปีศาจแดงตั้งแต่เย็นวันอังคารที่ผ่านมานะครับการตรวจร่างกาย part แรกเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก่อนที่ทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์ ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ที่70ล้านยูโรนะครับบางสื่อก็บอกว่าอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นแล้วแต่ตัวเลขของแหล่งข่าวแต่ละคนซึ่งมีเงินต้นอยู่ที่62ล้านยูโรและก็ออปชั่นอยู่ที่8ล้านยูโรอันนี้ข้อมูลจากลอรี่วิทเวลแต่ฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยบอกตัวเลขที่ต่ำกว่าครับเงินต้น50ล้านยูโร บวกออปชั่นที่ค่อนข้างง่ายเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านยูโร แล้วก็ออปชั่นค่อนข้างยากคือ 7 ล้านยูโรครับ รวม 62 ล้านยูโร ตัวเลขยังไม่นิ่งไซเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อหรือไม่ก็อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลแท้จริงจากฝั่งสโมสรต้นทางหรือว่าสโมสรที่รับเงินไป ต้องบอกว่าดีลนี้เนี่ยแมนยูเต็ดทำการบ้านในการพูดคุยมาอย่างยาวนานครับ ตัวเลขออปชันที่บอกว่าค่อนข้างยากและค่อนข้างง่ายเนี่ย ก็อาทิเช่นบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของจำนวนการลงเล่นอะไรพวกนี้อาจจะค่อนข้างง่ายครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนที่ยากก็เช่นโยโรพาทีมได้แชมป์ในรายการต่างๆ หรือเป็นนักเตะยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือส่วนเงินในอนาคตนั่นเอง ส่วนค่าเหนื่อยข้อมูลเบื้องต้นจากฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กคือ 7 ล้านยูโรต่อปีนะครับ แล้วก็จะมีออปชั่นอีก 2 ล้านยูโรด้วยนักเตะเซ็นสัญญากับปีศาจแดง 5 ปีครับ ถึง 2029 และมีออปชั่นอีก 1 ปี ในส่วนของ bio หรือว่าโปรไฟล์ใน Instagram ของเขาเนี่ยก็ได้เอา ลิวออกจาก โปรไฟล์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าประกาศเป็นทางการก็ใส่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังจากนี้สำหรับดิวเลนี่โยโร ด้านเรอัลมาดริดที่พลาดดิวนี้ไปครับ พวกเขาไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเพิ่มเติม และมองว่าข้อเสนอที่ตัวเองยื่นมาเนี่ยเหมาะสมแล้วกับนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวนะครับ พวกเขาไม่ได้หากองหลังคนอื่นเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ เพราะว่ารู้สึก ว่าไม่มีกองหลังคนไหนที่ใกล้เคียงกับความสามารถเท่าโยโร หรือแทนโยโรได้ ส่วนข้อมูลจาก Sky Sport ก็บอกว่าเลนี่โยโรเป็นนักเตะ อายุน้อยครับ teenage เนี่ยที่ลงเล่นมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของ 5 ลีกชั้นนำในยุโรปนะครับ ก็ถือว่าลงเล่นได้ต่อเนื่อง แล้วก็เป็น wonderkid คนใหม่ที่หลายทีมสนใจเลือกมาอยู่ปีศาจแดงในท้ายที่สุด ซึ่งเป้าหมายของยูไนเต็ดในช่วงก่อนออกทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพวกเขาต้องการคว้า 2 ดีลก่อนครับ ก็คือได้มาแล้วทั้งเซิร์กเซ่แล้วก็โยโร่นะครับด้วยราคาที่รวมกันต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์ก็บรรลุตามเป้าหมาย เจมส์ดักเกอร์ก็พูดถึงความคาดหวังในดีลนี้แล้วก็ความต่อเนื่องที่อาจจะเกี่ยวกับดีลอื่นๆนะครับดักเกอร์บอกว่ายูไนเต็ดเคยพยายามจะคว้ากองหลังอายุน้อย wonderkid ในช่วง 2011 เข้ามาเป็นรอยต่อที่จะเชื่อมกับการโรยลงไปของเรโอเฟร์นันและเนมันยาวิดิชครับก็คือราเฟลวาราน แต่ตอนนั้นเนี่ยมาดริดได้ตัวไปนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้นะพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ได้ มีการพูดคุยกันหลายฝ่ายไปทั้งตัวแคมป์ของนักเตะ แล้วก็โน้มน้าวใจครับสุดท้ายโยโร่เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง พวกเขาทำมันสำเร็จครับ โดยเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าตั้งใจจริงแล้วก็ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกต่อไปว่ายูไนเต็ด ต้องการที่จะให้โยโร่เนี่ยเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของทีมในอนาคต และยูไนเต็ดก็ active มากๆ มีความกระตือรือร้นในตลาดรอบนี้จากการโชว์ผลงานของบอร์ดบริหารใหม่ ตำนาน 48 ชั่วโมงที่หลายคนเคยจำภาพเหล่านั้นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยน่าจะถูกค่อยๆลืมไปครับกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่รู้เรื่องฟุตบอล แล้วก็จัดมาอย่างเต็มที่ให้แฟนๆเนี่ยได้ดีลใหม่มา 2 ดีลแล้วนะครับในช่วง 1 เดือนที่ตลาดเปิดขึ้นมา หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าทำไมยูไนเต็ดถึงยอมจ่ายโยโรในดีลที่ค่อนข้างแพง ทั้งที่สัญญาเหลือ 1 ปี ก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลจากสายนักวิเคราะห์หรือว่าเขาเนี่ยก็ยกให้โยโรเป็นนักเตะที่เก่งมากๆในรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ คล้ายๆกับพวกเขาเชื่อมั่นกับโปรเจกต์ระยะยาวที่แมนยูไนเต็ดต้องการจะสร้างทีมเพื่ออนาคตครับ แดนหลังเนี่ยเรามีเลนี่โยโร ลิซานโดมาร์ติเนซที่อยู่มาสักพักนึงแล้วนะครับ กองกลางมีคอบบี้ไมนูที่จะเป็นแกนหลักไปอีกได้หลายปี ด้านบนเนี่ยมีดาวรุ่งอย่างอเลโดกานาโชครับ แล้วก็เซิร์กเซ่ลงถึงฮอยลุนก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่จะเติมความสดใหม่ให้กับทีมครับ แล้วก็จะมีตัวเก่าๆคอยประคองอยู่บ้างในแต่ละแดน ส่วนท่านไหนที่ยังไม่เชื่อมั่นในฝีเท้าก็รอให้กำลังใจกันก่อนครับ เพราะเขายังไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะตัดสินได้แค่ในช่วงสัก 3-5 นัด คงต้องรอดูสักครึ่งฤดูกาลหรือว่าสัก 10 นัดก่อนเป็นอย่างน้อย ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งของดิวโยโรเนี่ยก็มาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเขาบอกว่าประธานของลิวเนี่ยใช้เวลาหลายวันนะครับในการคุยกับเลนี่โยโรเพื่อมีส่วนทำให้เขาที่มาที่ยูไนเต็ดเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง 3 เด้งเลยครับที่ทำให้โยโรเลือกเปลี่ยนใจแล้วก็มาที่ปีศาจแดงอย่างแรกก็คือ ตัวครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงของเขาเองที่บอกว่าปีศาจแดงเนี่ยจะเป็นทีมที่ทำให้เขาได้โชว์ฟอร์มได้รวดเร็วกว่าย้ายไปเรอัลมาดริดอย่างที่ 2 คือประธานบริหารของลิวครับและส่วนสุดท้ายก็คือความตั้งใจของยูไนเต็ดที่พิสูจน์ได้เห็นว่าต้องการตัวนักเตะอย่างแท้จริง อีกอย่างที่ยูไนเต็ดชนะใจโยโรได้ไปเต็มๆก็คือ นอกจากการตกลงค่าตัวอย่างรวดเร็วแล้วนะครับยังให้เวลานักเตะได้ตัดสินใจ 1 สัปดาห์ครับเพราะว่าเข้าใจว่า โยโรเนี่ยอยากจะไปเรอัลมาดริดมากกว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดครับแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับทีมบริหารอื่นๆที่ให้เวลานักเตะได้ตัดสินใจได้ไตร่ตรองและคิดตรงกับสำนวนที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จอยู่ที่นั่น ส่วนดีลต่อไปเนี่ยหลายๆคนรอลุ้นทั้งเซนเตอร์อย่างมาร์ติน เดลิก แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางใช่ไหมครับนักข่าวหลายๆคนก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าน่าจะมีการเสริมเข้ามาครับคริสวิลเลอร์นักข่าวจากเดลิเมลบอกว่ายูไนเต็ดยังคงต้องการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนครับน่าจะเป็นมาร์ตินเดลิกหรือไม่ก็จอร์ดเบรธเวทซึ่งตอนนี้เนี่ยเดลิกกำลังรอการจัดการของยูไนเต็ดอยู่นะครับซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับการหาเม็ดเงินจากการขายนักเตะฝั่งขาออกเข้ามาเพิ่มเติมด้วย ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่ายูไนเต็ดกำลังหาทางเลือกหลายๆทางครับในเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง เพราะว่ามีโอกาสที่คาเซมิโร่เนี่ยจะไปที่อัลอิติฮัดทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับพวกเขาก็ต้องเพื่อเหลือเพื่อขาดในการหามิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาเล่นร่วมกับคอบบี้ไมนูและผู้เล่นคนอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าสรุปจากที่คริสวิลเลอร์และโรมาโน่บอกดีลต่อไป อาจจะแปรผันตามดีลฝั่งขาออกแล้วนะครับ เพราะว่างบประมาณที่ใช้ไปใน 2 ดีลล่าสุดเนี่ยก็เกินกว่า 100 ล้านยูโรแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะมองเงินต้นหรือว่ารวมออปชั่นด้วย โอกาสเกิดดีลที่ 3 ที่ 4 ยังมีอยู่อย่างแน่นอนครับ ให้รอติดตามกัน อย่างเร็วสุดก็น่าจะช่วงปลายเดือนนี้ครับ หรือไม่อย่างช้าก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องดูแลร่างกายเพิ่มขึ้นหน่อยครับ หลังจากที่ทำงานหนักมาตลอด 1-2 เดือน และตลอดช่วงปีที่ผ่านมา ถ้าวันไหนวิดีโอไม่ได้มาหรือว่าไม่ได้มีคลิปมาให้ทุกท่านได้รับฟังเนี่ยก็ติดตามได้ที่ทางเพจอ๋องแมนยูสู้ตาย รวมถึงในโพสต์ community หรือโพสต์ชุมชนใน YouTube นะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันด้วยดีเสมอมาครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ